ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องช.เก็ฟ'ฟรถเกี่ยวซิ่งนะครับก็วันนี้จะมารีวิวครับว่า ไม่แก่ทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็ที่เป็นอะไรใหม่นะครับหลักๆเลยครับที่ว่าทำใหม่ๆครับก็คือรถ10 ปีครับที่เปลี่ยนใหม่ก็นี่ครับ มีหม้อลมครับ หม้อลมเลสนะครับเปลี่ยนใหม่ ของเดิมติดตัวรถ ทุกครับ ในกองครับพร้อมจะขายทิ้งครับ ก็10 ปีก็เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันก็บุบนะครับบุบข้างล่างก็เป็นสนิมกินเข้ามานะครับ เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าแล้วก็นี่ครับคางเลส หนา3 มิลนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ของเดิมมัน น่าจะเป็น ของเดิมผมไม่ทราบว่าเป็นเหล็กหรือเป็นเลสนะครับ เพราะว่า ก็จะเป็นอันนี้ ใส่เหล็กหนา3 มิลนะครับ ก็ที่มาเปลี่ยนเป็นเลสนะครับ เพิ่มความสวยงามก็ความแข็งแรงเข้าไปครับแล้วก็นี่ครับหลัก เสานี่ครับ เหล็กรางหน้า5ครับของเดิมเป็นหน้า3นะครับก็เปลี่ยนเป็นหน้า5เพิ่มความแข็งแรงครับ ว่าอันนี้ทำมาเพื่อเกี่ยวข้าวโพดนะครับ กันเสาหัก เสาร้าวนะครับ แล้วก็กันข้างนี้ด้วยช่วยได้ครับหน้า5แล้วก็นี่ครับพวกเลสอันนี้ก็ ขัดเงานะครับเลส ที่เหลือนี่ก็ อันนี้ใช้เลสเดิมครับขัดเงา ใช้ไข่ปลาวาฬขัดเงานะครับ แล้วก็ ทำนี่ครับ ทำขอบเองนะครับทำขอบใหม่ คือของเดิมมันไม่มีขอบครับ เราต้องมา ทำขอบให้มันสวยงามครับ ว่า ซื้อมาโรงงานน่าจะไม่มีขอบมาให้ครับตั้งแต่ปี54นะครับ เพราะผมมานี่ก็ไม่เห็นมันมีขอบแล้วนะครับ หรือว่าเขาทำมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมก็มาทำใหม่ครับขัดเงาทำใหม่ทำขอบใหม่ เพื่อความสวยงามครับ ส่วนอุ้มเป็นอุ้มเดิมครับเลสก็เลสเดิมเหล็กเดิมครับแค่ขัดสีออกจากเหล็กแล้วก็พ่น สีเข้าไปใหม่ครับ เหล็กก็ขัดให้เงาครับ ทำขอบใหม่ครับ หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิมครับ มาทำเพิ่งเปลี่ยนไป บนก็ เดิมครับ แค่ทำสี หลังก็เลสเดิม
คงหมดรักก็ยอมปล่อยไป
ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ห้ามจังได้น้องก็บ่ฟัง บ่
นี่ก็เปลี่ยนเป็นเลสนะครับ 255เหมือนกันข้างนี้ ที่เราประกอบพวกขาโทนขาค้ำแล้วนะครับ แผงโทนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้น่าจะ30,000หรือเปล่าไม่รู้นะเห็นลูกพี่ว่า30,000 หมื่นกว่าหรือเปล่า เขาซื้อมาพร้อมมอเตอร์มัน30,000กว่า นี่ครับติ๊กเกอร์ฝาคอเปลี่ยนใหม่ครับเป็นเหล็กเหมือนเดิม ทำสีข้าง ก็อันนี้ครับ ท่อท่อนบนเป็นท่อน้ำพุนะครับ อันนี้ก็รอไหลครับรอหน้าแปลน มาทำสวิงขึ้นนะครับ สวิงขึ้น เอารถอูนะครับ นั่นหน้าแปด ก็เดี๋ยวฝาท้ายนี่ขัดเงาแล้วครับเดี๋ยวจะไปทำสีครับทำขอบแดง ส่วนอะไรนี่พ่นสี ก็นี่ครับฝาข้างตู้ ก็ขัดเงาเหมือนเดิมครับขัดเงาทำขอบแดงเหมือนเดิม นี่ก็รอประกอบครับขาพัดลมพวกขาข้างปากครับ ถังน้ำมันก็ รอใส่นะครับ รอใส่ทำไมมันต้องใส่นี่ก่อน ต้องมาใส่มูเล่ ตรงนี้ก่อน ใส่แต่พาน ถังน้ำมันนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ อะไรใหม่ก็ อะไรใหม่มีเยอะนะครับแต่ว่า รถยังทำไม่เสร็จนะครับผมก็บอกว่ามีตรงไหนบ้างครับแต่ที่แน่ คือท่อนี่ใหม่ท่อ7ไอ้ท่อหน้า7นี่ใหม่ แล้วก็นะครับท่อนบนขี้ริบก็ใหม่นะครับซื้อใหม่ อันนั้นก็หน้า8ใหม่นะครับ อะไรใหม่มีเยอะนะครับแต่ว่าคือตอนนี้ รถมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับผมก็ยังบอกไม่ถูกว่าตรงไหนที่มันใหม่บ้างนะครับ เดี๋ยวให้รถเสร็จ แบบสมบูรณ์ จะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงครับว่าที่ใหม่ไปบ้างมีอะไรบ้างครับ บันไดนี่ก็ขัดเงาครับ ทำขอบเหลือง ก็มีเท่านี้ครับทุกคนก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยครับก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนรถเสร็จนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ